วันนี้เรามาดูเลขที่บ้านเนาะ ตัวสุดท้าย แล้วใครได้เลขที่บ้านหนึ่งตัวเลขขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาวเนาะ ได้จากผมไปเนาะแล้วไปติดตั้ง ไปซื้อที่ Home Pro ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่หรือไปจ้างใครทำก็ได้ ขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว ไปติดตรงข้ามเสาบ้านเลขที่เดิม สมมุติเราติดตรงนี้ใช่ไหมตรงข้าม บ้านเลขที่อยู่นี่ติดตรงนี้ หรือถ้าเป็นคอนโด หรือเป็นอาคารพาณิชย์ก็ติดตรงที่ข้างบนของประตู แค่นี้เอง มันจะเปลี่ยนชีวิตเรา ขนาดคนมุสลิมเนาะยังเชื่อเรื่องตัวเลขเลย เขาเรียกอะไรนะ6 7 7 8 6 7 8 6ถ้าเขียนคำนี้เขียนตัวเลขเนี่ยเขาบอกเลยว่าบ้านนี้คือคนบ้านคนมุสลิม บ้านคนมุสลิม ฉะนั้นขนาดคนที่ เหมือนกับคนไทยอ่ะถ้าเป็นวัด ถ้าเป็นอะไรก็นึกถึงเลข9เนาะ หรือว่าถ้าพูดถึงเทพเทวดาพวกของคนทรงเจ้านึกถึงเลข8อะไรเงี้ย ฉะนั้นเลขมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงอ่ะ ยังขึ้นตามเวลานะ พระอาทิตย์ตกกี่โมงยังตกตามเวลานะ เห็นอะไรบางอย่างไหม ถึงประเทศนั้นจะอยู่ในหน้าหนาวแต่ก็ยังมีพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มีพระอาทิตย์ตก แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมถ้าคุณผู้ชมรู้เรื่องของตัวเลข ตัวเลขมันทำพลังงานทั้งเช้าทั้งกลางคืน แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ พระอาทิตย์ไม่เคยตกเลย พระจันทร์ก็ไม่เคยตก มันจะตกน้ำเหรอครับ ไม่ มันแค่ทำองศากับแนวของโลกที่เอียงตัว เมื่อไหร่มันหมุนไปเจอมันก็จะกลายเป็นแสงสว่าง แค่นั้นเองครับ ไม่ได้ตกนะมันยังอยู่ที่เดิม ไม่งั้นพระอาทิตย์ต้องหายไปจากระบบสุริยะจักรวาล เช่นเดียวกันถ้าคุณผู้ชมมีตัวเลขหนึ่งตัวเลขในบ้านเลขที่ มันจะทำงานตลอด24ชั่วโมงเพื่อเปลี่ยนชีวิตอันนี้เป็นความเชื่อจริงๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณถ้าเราคิดว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเราติดต่อมาได้ที่ Line @POPATAS 2021 เขียนบ้านเลขที่มาเลยเดี๋ยวผมจะทำนายให้ ว่าช่วง3เดือนหลังตุลาพฤศจิกาธันวา ต้องมีหนึ่งตัวเลขมาเปลี่ยนตัวเลขไม่อย่างนั้น ชีวิตเรา ก็อยู่ด้วยความสามารถตัวเองความสามารถตัวเองเราจะมีสักเท่าไหร่ บอกตรงๆคนเราหาเงินได้สักเท่าไหร่ จะมีคนรวยสักกี่คน จะมีคนป่วยเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองในครอบครัวเรามีคนเป็นความหวานความดันไขมันโรคไตทาลัสซีเมียเป็นโรคตับอ่อนตับอักเสบเป็นไวรัสตับ A B C D อะไรก็ว่าไปเนาะ แล้วยังไงอะเป็นโรคมะเร็ง มันใกล้เรามาก ฉะนั้นเราต้องปัดเป่ามันออกไป อย่าให้ชีวิตไปอยู่ตรงนั้น ถ้าเชื่อผมเนาะ เชื่อผม เปลี่ยนหนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิต